การป้องกันและกำจัดโรคใบไม้และใบจุดในอ้อยด้วย IS และ FK 1อ้อยมีความไวต่อโรคเชื้อราต่างๆเช่นโรคใบไม้และใบจุดซึ่งทำให้ผลผลิตของพืชลดลงอย่างมากวิธี1คือ IS ซึ่งเป็นสารประกอบอินทรีย์ที่สามารถป้องกันและกำจัดโรคเชื้อราในพืชโดยใช้เทคนิคการควบคุมไอออนในการใช้ IS ให้ผสมสาร50ซีซีในน้ำ20ลิตรแล้วฉีดพ่นบนต้นอ้อย ส่วนผสมนี้จะช่วยป้องกันและกำจัดโรคใบไม้และใบจุดในอ้อยทั้งยังปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของมนุษย์อีกด้วยนอกจากการใช้ไอเอสแล้วกเกษตรกรยังสามารถเพิ่มผลผลิตของต้นอ้อยได้โดยใช้ปุ๋ยฉีดพ่นทางใบ FK1 ซึ่ง FK1 ประกอบด้วยไนตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแมกนีเซียมสังกะสีและสารลดแรงตึงผิวที่สามารถส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชและเพิ่มผลผลิต FK1 หนึ่งกล่องหนัก2กิโลกรัม และบรรจุ2ถุงถุง,งละ1กิโลกรัมหากต้องการใช้ FK 1ให้ผสมทั้ง2ถุงตักออกมาถุงละ50กรัมผสมในน้ำา20ลิตรคนให้แตกตัวเข้ากันแล้วฉีดพ่นลงบนต้นอ้อยเมื่อใช้ทั้ง IS และ FK 1เกษตรกรสามารถป้องกันและกำจัดโรคเชื้อราในต้นอ้อยได้ในขณะเดียวกันก็ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชให้แข็งแรงและเพิ่มผลผลิต การใช้สารละลายอินรีย์ i อนั้นคุ้มค่ากับการลงทุนเนื่องจากปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของมนุษย์โดยสรุปแล้วการป้องกันและกำจัดโรคใบไม้และใบจุดในอ้อยมีความสำคัญต่อการเพิ่มผลผลิตของพืชเกษตรกรสามารถทำได้โดยใช้สารละลายอินทรีย์เช่น IS และปุย๋ย FK 1ที่ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของมนุษย์ การลงทุนในแนวทางเกษตรอินทรีย์เหล่านี้ทําให้เกษตรกรสามารถเพิ่มผลผลิตอ้อยของตนได้ในขณะเดียวกันก็ส่งเสริมการเกษตรแบบยั่งยืนปุย๋ยทางใบ FK 1คุ้มค่าโตไวใบเขียวเข้มเปิดตาดอกเร่งรากช่วยติดผลเพิ่มผลผลิตผลโตคุณภาพดีทนแรงทนโรคปุย๋ยทางใบ FK 1ใช้ได้กับทุกพืช เห็นผลไวัยช uh ัวร ah ar ้อเ์เซ็ตคุ้มค่าบรรจุ2กิโลกรัมใช้ได้5-10ไร่ของแท้ต้องมีทะเบียนจากกรมวิชาการเกษตรธาตุอาหารหลักสูงกว่าสูงกว่าปุ๋ยอินทรียน้ำชัวสูงกว่าอะมิโนทุกชนิดชัวสูงกว่าน้ำหมักทุกชนิดแน่นอนส่งเข้าตรวจกับห้องแลบเปรียบเทียบได้เลยมีไนโตรเจนสูงพืชจึงโตไวที่สุด สร้างโครโรฟิลใบเขียวเข้มสร้างพลังงานให้พืชสูงสุดมีฟอสฟอรัสสูงฟอสฟอรัสคือเบอร์หนึ่งที่จะทำให้ระบบรากแข็งแรงและเปิดตาดอกเร่งติดผลดีกว่าอาหารเสริมพืชชั่วเพราะนี่คือธาตุอาหารหลักตรงๆมีโพเทสเซียมสูงโพเทสเซียมคือที่สุดของการเพิ่มผลผลิตและต้านโรคพืชโตไวน้ำหนักดีมีคุณภาพมีแมกนีเซียมสูงและยังมีซิงค์สูง ยังมีสารลดแรงตรึงผิวและสารจับใบในตัวปุ๋ยทางใบ FK1 คุ้มค่าโตไวใบเขียวเข้มเปิดตาดอกเร่งรากช่วยติดผลเพิ่มผลผลิตผลโตคุณภาพดีทนแรงทนโรค หากท่านกำลังมองหาโรงงานเพื่อผลิตปุ๋ยและยาพร้อมกับต้องการสร้างแบรนด์สินค้าเป็นของตัวท่านเองโปรดฟังทางนี้นะคะบริษัท ifk lab รับจ้างผลิตรับสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้า oem odm ผลิตปุ๋ยเพื่อขายในประเทศผลิตปุ๋ยเพื่อการส่งออกและรับตัวแทนจำหน่ายมีบริการให้ลูกค้าเลือกแบรนด์สินค้าที่เราจดหรือเตรียมไว้แล้วเพื่อความรวดเร็วในการที่ลูกค้าจะสามารถออกผลิตภัณฑ์ให้พร้อมจำหน่ายได้อย่างรวดเร็วหรือบริการจดแบรนด์ใหม่ตามความต้องการของลูกค้าก็ได้เช่นกันนะคะเราให้บริการทุกอย่างครบจบในที่เดียวนะคะบริการตั้งแต่ขึ้นทะเบียนปุ๋ย ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดยาปราบศัตรูพืชและเราบริการขึ้นทะเบียนการส่งออกให้กับลูกค้าด้วยผลิตตั้งแต่ต้นจนจบด้วยโรงงาน3โรงงานที่ได้มาตรฐาน ISO และเรามีห้องแล็บมาตรฐาน ISO iec 17025หลังจากที่เราผลิตขึ้นทะเบียนสินค้าให้กับลูกค้าแล้วลูกค้าจะได้รับผลิตภัณฑ์ที่พร้อมจำหน่ายในราคาย่อมเยาวแต่คุณภาพสูงเพราะเราคือโรงงานผู้ผลิตขนาดใหญ่ที่เราให้บริการรับจดสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้า เป็นหลายร้อยแบรนด์แล้วนะคะที่ผลิตกับโรงงานของเรานะคะเราบริการดูแลลูกค้าอย่างต่อเนื่องที่สําคัญเราให้บริการข้อมูลเชิงวิชาการด้านการเกษตรให้กับลูกค้าที่มาจ้างเราผลิต เพื่อให้ลูกค้าสามารถมีความรู้ไปแนะนำลูกค้าของตัวท่านเองได้อีกต่อหนึ่งด้วยนะคะสินค้าที่ออกจากโรงงานของเราจะได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายจากกรมวิชาการเกษตรห้องแล็บของเราได้มาตรฐาน ISO s IEC 17025นอกจากนั้นนะคะเรายังให้บริการวิเคราะห์ดินปุ๋ยพืชรวดเร็วแม่นยำได้รับบริการภายใน96ชั่วโมงนอกจากนั้นนะคะ การตรวจสอบคุณภาพปุ๋ยของเราทุกลอ็อตตรวจสอบวิเคราะห์เคมีและ คุณภาพของปุ๋ยเข้มงวดทุกลดด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยเครื่องจักรของเราทันสมัยและควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะคะเราผสมปุ๋ยเนี่ยเราเบาาทีละกระสอบไม่ได้ผลิตทีและเยอะๆแล้วมาตักแบ่งลงกระสอบนะ,ะไม่นะคะสายผ่านการผลิตออกมาลงกระสอบเนี่ยตรวจสอบมาตรฐานทุกกระสอบที่บรรจุได้เลือกได้ตั้งแต่บรรจุ ถ้าเป็นแบบเม็ดก็25โลหรือ50กิโลถ้าเป็นแบบน้ำก็เริ่มต้นตั้งแต่ แล้วแต่ความต้องการของลูกค้านะคะพูดง่ายๆแค่สั่งเราทําให้ลูกค้าได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะมาตรฐานการผลิตของเราระดับสากล ISO 9001-2015นะคะเราบริการขึ้นทะเบียนและจดเครื่องหมายการค้าออกแบบโลโก้บรรจุภัณฑ์ฉลากสินค้าสติกเกอร์โบชัวและสื่อสิ่งพิมพ์ที่สำคัญนะคะเราออกแบบให้ลูกค้าถูกต้องตาม กฎของกรุมวิชาการเกษตรนะ,ะเวลานำสินค้าของเรา,เาที่เราผลิตให้ไปขายเนี่ยรับรองถูก กฎหมายขายได้อย่างสบายใจแน่นอนนะคะเรามีบริการแพ็กเกจจิ้งและเดลิเวอรี่คือการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าจากโรงงานไปถึงปลายทางที่ลูกค้าเป็นผู้แจ้งเรานะคะกลุ่มบริษัทของเราประกอบด้วย3กลุ่มนะคะมี IFK Lab เนี่ยจะเป็นบริษัทที่วิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์และให้ข้อมูลเชิงวิชาการโดยเฉพาะโรงงานของเราก็คือบริษัท Ionic เป็นโรงงานผู้ผลิตปุย๋ยรายใหญ่อันดับต้นๆของประเทศไท นะคะคแล้วก็กลุ่ม FK Group นะคะเป็นผู้ค้าปลีกค้าส่งรับ OEM ODM Brand นะคะ หากท่านต้องการที่จะผลิตสินค้าด้วยแบรนด์ของตัวท่านเองโปรดไว้วางใจเรานะคะบริษัท IFK Lab สัมผัสความเป็นผู้นำทางธุรกิจเกษตรแค่คุณมีฝันเริ่มที่เราเราพร้อมมอบโอกาสและผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพด้วยมาตรฐานระดับสากลให้กับลูกค้าทุกท่านสนใจสร้างแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเองทั้งปุ๋ยและยาติดต่อเราได้นะคะที่เบอร์090592 8 1 4 090สี่ศูนย์หรือจะสอบถามข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจสร้างแบรนด์และผลิตจำหน่ายสินค้ากับโรงงานติดต่อเราได้เราพร้อมให้คำแนะน,นำลูกค้าทุกทกท่าน